จังหวัดนนทบุรี วงจรปิด หนุ่มร้านตัดผมโพสต์เตือนภัยหญิงตระเวนขอเงินเติมน้ำมัน เกรงเป็นมิจฉาชีพ จากกรณีผู้ใช้ Facebook ชื่อ Wichannarin Pijadee โพสต์คลิประบุข้อความว่าระวังกันด้วยนะคะ น่าจะไปขออยู่หลายร้านเลย ร้านละห้าสิบ สิบร้านได้เท่าไหร่ พอดีแฟนคิดว่าเป็นคนในซอยเลยให้ไปค่ะ ไม่ได้ใจดำนะคะ แต่คิดว่าน่าจะไปขอร้านอื่นๆด้วย กลัวจะเป็นมิจฉาชีพค่ะ ให้ไปแบบงงๆสลึมสลือ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่บริเวณร้านตัดผม I Cut Barbershop ซึ่งเป็นร้านตัดผมชายแฟชั่นวินเทจอยู่ภายในซอยวัดสลักเหนือ อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี เพื่อสอบถามถึงกรณีดังกล่าวได้พบกับนายวิเชนรินทร์ ปิจดี อายุ สามสิบห้า ปีเจ้าของร้านได้กล่าวว่า มีผู้หญิงอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีขี่รถจักรยานยนต์แล้วเดินเข้ามาที่ร้านเปิดประตูเข้ามา ตนรู้สึกงงว่าใครเข้ามาไม่รู้จัก คิดว่าคนในซอยเดียวกันจึงได้หยิบเงินให้ไป ห้าสิบ บาท โดยเขาไม่ได้พูดอะไรตอนแรกจะให้ หกสิบ บาทด้วยซ้ำ ตนไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเจอ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่มาตัดแล้วลืมเอาเงินมา ก็จะมาให้ทีหลัง จะมีบางครั้งมีเด็กนักเรียนเข้ามาตัดผม หรือเป็นพระสงฆ์ที่เข้ามาตัด ตนก็จะตัดให้ฟรี แต่เหตุการณ์แบบนี้เพิ่งเจอเป็นครั้งแรก จึงอยากจะฝากเตือน ถ้าไม่มีเงินมาขอกันดีๆ ไม่ใช่ไปเดินขอหลายๆที่แบบนี้ มันเหมือนไปหากินกับความมีน้ำใจของคนอื่น ตนไม่เห็นด้วยจริงๆ News ยี่สิบสี่ นิราชทิพย์ศรีรายงาน